สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาอีกแล้วนะคะ ก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ของครอบครัวนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปหาอาหารให้สองสาวนะคะ ก็ทำความสะอาดก่อนนะคะทำความสะอาดที่อยู่สาวๆก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเฉอะแฉะยังไงนะคะ ความสะอาดก็สำคัญที่สุดนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะมาเล่าประวัติของพี่วาสนาให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านได้ชมได้ฟังกันนะคะ พี่วาดก็ เมื่อก่อนนะคะ เป็นช้าง ที่อยู่ภาคเหนือนะคะ เป็นช้างที่อยู่อุ้มผาง อยู่ฝั่งชายแดนพม่านะคะ ก่อนจะเป็นช้างลากซุงนะคะ เป็นช้างลากไม้ พ่อควานแม่ควานก็ สงสารน้องนาตยานะคะ สงสารน้องนาตยาเพราะว่าเมื่อก่อนนาตยาก็อยู่เชือกเดียวนะคะ อยู่เชือกเดียวสงสารนาตยาเพราะว่า นาตยาก็ไม่มีเพื่อนนะคะ ก็เลยมีความคิดกันนะคะว่า อยากจะหาเพื่อนมาให้นาตยานะคะ อยากจะหาเพื่อนค่ะมาให้นาตยา ก็เลยปรึกษากันพอดีทางเจ้านายนะคะ ทางเจ้าของสวนก็ให้กู้เงินให้กู้ยืมเงินได้นะคะ พ่อควานแม่ควานก็ได้ไป เอาเงินจากเจ้านายนะคะ ที่ท่านให้กู้มานะคะ ก็มา ซื้อพี่วาดนะคะ มาซื้อพี่วาดเดิมทีแม่ควานกับพ่อควานก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไป ดูพี่วาดนะคะ ก็ มีนายหน้าจะพาไปดูอีกเชือกหนึ่ง แต่ด้วยความที่ว่า อาจจะเป็นบุญวาสนานำพาที่ทำให้พ่อควานแม่ควานได้ พาพี่วาดมาอยู่ด้วยนะคะ ก็นายหน้าก็ พาไปดูมาดูพี่วาดก่อน เขาก็บอกอยู่ว่าช้างนะคะ หางนะคะ หางพี่วาดจะเป็นช้างที่หางกุดนะคะ แม่ควานก็บอกไปดู แต่เราข้ามฝั่งไปดูที่ฝั่งพม่ากันนะคะ ก็ไปดูแล้วรู้สึกว่าถูกชะตานะคะ ถูกชะตาเหมือน มันมีอะไรสื่อสารกันเข้ามาในทางสายตานะคะ การที่เราไปรับช้าง ที่ไม่ได้ดูแลมาตั้งแต่เด็กๆมาอยู่มันก็เป็นการเสี่ยงอีกแบบนึงคือเราไม่รู้นิสัยใจคอ แต่ในความรู้สึกของแม่ควานพ่อควานคือเราได้อยู่ใกล้มันมีเหมือนมีเซนส์หรือว่าจิตสัมผัสอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาบอกว่า เหมือนสื่อสารใจกันและกันนะคะ เขาบอกว่า เอาออกจากจุดนี้ทีขอช่วยหน่อยอย่างนี้ประมาณนี้นะ แม่ควานก็ คุยกับพ่อควานว่า เรา จะเอาพี่วาดนี่แหละค่ะ จะไม่ไปดูตัวเชือกอื่นแล้ว คือรู้สึกว่าถูกชะตารักสงสารนะคะ ก็เลย ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจ รับพี่วาดมาอยู่ด้วย ก็ก่อนที่จะได้มาก็มีอุปสรรค แต่ในอุปสรรคนั้นก็คือง่ายทุกอย่างค่ะ ง่ายง่ายมากๆ เป็นอุปสรรคที่ อะไรที่มันแบบ ไม่มันเหมือนวาสนานะคะ วาสนาที่นำพาได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ พ่อควานแม่ควานก็รับพี่วาดมาอยู่ด้วย ปีนี้ก็เข้าปีที่จะเข้าปีที่5ใช่ไหมคะพ่อควาน พี่วาดอยู่กับเราเข้าปีที่5ปีนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเข้าปีที่5แล้วนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ก่อนที่จะโควิดนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ชำระมาเรื่อยๆนะคะ ชำระพี่วาดมาเรื่อยๆก็เราก็ชำระตามกำลังที่เราทำได้นะคะ อย่างเงินเดือนที่ได้อย่างนี้แม่ควานพ่อควานก็เก็บใช้ ก็มาหยุดชะงักช่วงที่มีโควิดนะคะ เราก็ไม่มีเงินเดือน ก็ไม่ได้ใช้ทั้งต้นทั้งดอกมานะคะ จะ2 ปีกว่าแล้ว บางทีเราก็อยู่แบบนี้นะคะ อยู่อย่างนี้เราก็คิดถึงบ้านนะคะ เราเจอสภาพแบบ ถ้าหน้าฝนมาคือมันแฉะมากๆค่ะ ก็คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านแต่ว่าไปไม่ได้จริงๆ เพราะว่า ไปขออนุญาตแล้ว ขออนุญาตท่านแล้ว ท่านบอกว่าถ้าจะไปจริงๆก็ ต้องหาคะแนนมาชำระให้หมดก่อน ถึงจะพาพี่วาดกลับไปได้ เราก็ต้อง สู้ทนอยู่ต่อไปนะ ก็ ปรึกษากันคุยกันกับพ่อควานนะคะบางทีก็คือ พ่อควานก็คิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเราแบกภาระหนี้สินมาแบบมันดอกเบี้ยมันขึ้นมาทุกวันทุกวัน แต่ด้วยความรักความผูกพันแม่ควานก็ไม่อาจที่จะปล่อยพี่วาดไป จาก เราได้ พ่อควานก็เคยคุยกับแม่ควานนะว่า ถ้ามันสุดวิสัยจริงๆหรือว่าอะไรถ้าเรา มันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องปล่อยไป แต่แม่ควานก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะแม่ควานพ่อควานก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้ดูแลพี่วาดต่อไปเพราะว่าเราได้พาเข้ามาในจุดจุดหนึ่ง ถึงแม้อะไรจะ มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะคะ เราก็จะดูแลกันและกันตลอดไป ก็ ตอนนี้พี่วาดกับน้องนาตยาก็ผูกพันกันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแม้กระทั่งเวลาพ่อควานนะคะพ่อควาน เอานาตยาไปอาบน้ำเชือกเดียวอย่างนี้ค่ะห่างกันเวลา น้องไม่อยู่หรือว่า ไม่เห็นน้องพี่วาดก็จะร้องหา แล้วเวลาพ่อควานแม่ควานไปไหนนานๆเวลากลับมาอย่างเงี้ยพี่วาดคือเหมือนเขารัก เรารู้ถึงความรักที่เขามีให้ได้ความห่วงใยที่เขามีให้เราอะค่ะ ก็ภาวนานะคะภาวนาว่า สักวันก็คงมีอะไรดีๆขึ้นมานะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงจะฟื้นตัวมายังไงนะคะ ก็จะขอทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ เราก็จะสู้นะคะสู้ จะทำทุกอย่างนะคะ ให้ดีที่สุด เพื่อวันหนึ่งนะคะ เราจะได้พาพี่วาดกลับไปอยู่ที่บ้าน
สวัสดีครับ
ก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ